นกอุษณีย์เปิดปากชี้แจงครั้งแรกหลังถูกบุกจับกุม เรื่องราวดำเนินมาถึงขั้นตอนจับกุมตัว นางสาวปกชน หรืออาบี อดีตผู้จัดการของนักแสดงสาวจักจั่น อคัมย์สิริ ที่จังหวัดนครราชสีมา พร้อมกับนกอุษณีย์ดาราสาวชื่อดัง อดีตเพื่อนสนิทของจักจั่น ต่อมาทนายความได้มีการยื่นประกันตัวทั้งสองคน โดยใช้หลักทรัพย์ยื่นประกันตัวคนละ 100,000 บาท พวกเขาก็เดินทางกลับทันที ล่าสุดวันนี้ 4 มิถุนายน 2564 ทางด้านดาราสาวนกอุษณีย์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวแล้วว่า ชี้แจงค่ะ เราไม่เคยหลบหนีหมายเรียกตามที่มีข่าวออกไป ไม่เคยขาดการติดต่อกับพนักงานสืบสวนเจ้าหน้าที่คดี มีหลักฐานการติดต่อและหนังสือแจ้งเลื่อนเข้าพบครบถ้วน ที่มาโคราชเพราะรับปากชาวบ้านไว้เรื่องทำโรงทาน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ไม่ยกเลิกนะคะ เจอกันเหมือนเดิมตามที่อสม.ได้ประสานไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ